สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่การเรียนรู้การใช้งานโปรแกรม Microsoft Excel กันต่อนะครับ สำหรับเนื้อหาในตอนนี้นะครับ ก็จะเป็นการเรียนรู้นะครับ การเรียงลำดับข้อมูลนะครับมากกว่า หนึ่ง หัวเรื่องนะครับ หรือมากกว่า หนึ่ง คอลัมน์นะครับ อ่าลองมาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราก็ต้องทำข้อมูลของเรานะครับ ให้เป็นตารางฐานข้อมูลนะครับ คลิกเลือกเซลล์ใดเซลล์หนึ่งนะครับ และก็ไปที่แท็บ Insert ครับ และก็ Table นะครับ คลิกโอเคนะครับ อ่าลองมาดูกันต่อนะครับ ให้เราคลิกไปที่แท็บ Data นะครับ เราจะเห็นได้ว่านะครับที่ผ่านมาเราคลิกสองสัญลักษณ์นี้นะครับ และก็เราจัดเรียงนะครับจากปุ่มลูกศรนี้นะครับ แล้วก็เราคลิกนะครับ ปุ่มลูกศรหัวรายการนะครับ จะเรียงลำดับข้อมูลให้เรานะครับ ทีละ หนึ่ง ฟิลหัวเรื่องนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการนะครับที่จะเรียงลำดับข้อมูลนะครับที่มีความสัมพันธ์กัน และมีข้อมูลซ้ำกันนะครับ จะเรียงแบบสองฟิลได้ หรือว่าจะเรียงมากกว่า หนึ่ง หัวเรื่อง หนึ่ง หนึ่ง คอลัมน์ก็ได้นะครับอ่าลองมาดูกันเลยนะครับว่าทำอย่างไรนะครับอ่านะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการจัดการข้อมูลของเรานะครับ ให้เป็นฐานข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นให้เราคลิกไปที่นี่นะครับ สัญลักษณ์นี้นะครับอ่าคลิกปุ่มซอสครับ หรือว่าปุ่มจัดเรียงนะครับอ่านี่นะครับอ่าเมื่อคลิกนะครับก็จะขึ้นมาอย่างนี้นะครับอ่านี่นะครับ ซึ่งข้อมูลของผมนะครับ นี่นะครับ ผมจะทำการนะครับจัดเรียงข้อมูล ปีเดือนวันนะครับ โดยจะจัดเรียงนะครับ มากกว่า หนึ่ง หัวเรื่องนั่นก็คือปีเดือนวันนะครับ เราจะเรียงอายุนะครับของเด็กนะครับจากน้อยไปมากแล้วกันนะครับอ่าแล้วก็หลังจากนั้นก็จะลองทดสอบนะครับการเรียงจากมากไปน้อยให้ดูด้วยนะครับอ่าไปชมกันเลยนะครับอ่าลองดูครับ ให้เราคลิกเลือกนี่นะครับอ่าเราทำอะไรได้บ้างนะครับ กับหน้าต่างนี้นะครับอ่าลองไปดูกันเลยนะครับอ่าตอนนี้นะครับเริ่มต้นเนี่ยก็จะให้คลิกเลือกนะครับว่าเราจะจัดเรียงนะครับด้วยข้อมูลอะไรนะครับ ซึ่งอันแรกเนี่ยผมก็จะให้จัดเรียงด้วยปีนะครับปี นี่นะครับโดยใช้ค่านะครับของปีนะครับในคอลัมน์นี้นะครับ แล้วก็เรียงจากอะไรครับจากน้อยไปมากใช่ไหมครับอ่านี่แหละครับได้หนึ่งระดับละอ่าลองคลิกครับหนึ่งครั้งอ่านี่นะครับได้ละนะครับ อันนี้คือหนึ่งคอลัมน์นะครับ หรือว่าหนึ่งหัวเรื่องนะครับ แต่อะไรครับตอนนี้คือสังเกตได้ว่านะครับเดือนยังไม่ได้เรียงให้เราใช่ไหมครับอ่าเราจะเรียงเดือนจากน้อยไปมากด้วยนะครับอ่ะเราไปคลิกเพิ่มเติมนะครับ หัวเรื่องที่จะจัดเรียงนะครับอ่าคลิกที่เดิมครับ หลังจากนั้นครับให้เราคลิกไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มระดับรายการหัวเรื่องนะครับ หรือว่าคอลัมน์นะครับอ่าคลิกเพิ่มครับ คราวนี้นะครับเราจะให้เรียงโดยใช้อะไรครับ โดยใช้คอลัมน์เดือนนะครับอ่านี่นะครับคอลัมน์เดือน โดยเราจะเรียงอะไรครับจากน้อยไปมากนะครับอ่าเมื่อได้อย่างนี้นะครับ เราก็ลองทดสอบเงื่อนไขของเรานะครับ คลิกโอเคอ่านี่นะครับ ตอนนี้นะครับจะเห็นได้ว่าอะไรครับ สัญลักษณ์นะครับการจัดเรียงเนี่ยก็จะมีนะครับจากหนึ่งคอลัมน์เป็นสองคอลัมน์แล้วนะครับอ่านี่นะครับก็จะเรียงปีเดือนนะครับอ่าแต่ว่าเราจะเพิ่มอีกหนึ่งระดับนะครับ เพื่อที่จะให้วันนะครับก็จะเรียงจากน้อยไปมากด้วยนะครับอ่าลองดูอีกครั้งครับอ่าเราไปคลิกที่เดิมครับอ่าแท็บ Data แล้วก็ปุ่ม Sort นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะเพิ่มนะครับระดับนะครับมาอีกหนึ่งระดับนะครับ นั่นก็คือเราจะ sort นะครับโดยใช้คอลัมน์วันนะครับ เรียงจากน้อยไปมากอ่านะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะอะไรครับ เราสามารถที่จะย้ายขึ้นย้ายลงนะครับ เงื่อนไข หนึ่ง สอง สาม ก็ได้นะครับอ่าลองดูนะครับ เมื่อได้อย่างนี้นะครับ เราจะเรียงโดยใช้ ปีเดือนวันนะครับ คลิกโอเคอ่านี่นะครับนะครับ ก็จะเรียงข้อมูลให้เราแล้วนะครับ โดยนี่ครับจะเป็นสัญลักษณ์นะครับ ลูกศรชี้ขึ้นใช่ไหมครับอ่าจัดเรียงทั้งสามคอลัมน์เลย ปีเดือนวันอ่าโดยเรียงอะไรครับ จากอายุน้อยนะครับ ไปยังอายุมากที่สุดนะครับอ่านี่นะครับจะสังเกตนะครับอ่าข้อมูลชุดนี้นะครับ อายุ สอง ปี เก้า เดือนเหมือนกันนะครับ แต่ว่าวันจะต่างกันอยู่นะครับ อ่า นี่ก็จะช่วยนะครับเรานะครับในการทำงานนะครับ อ่า เราลองมาปรับก็ได้ครับ คราวนี้เราจะลองจัดเรียงนะครับจากมากไปน้อยนะครับ ปีเดือนวันนะครับ อ่า นี่นะครับเราก็ไปคลิกไปที่อะไรครับ ปุ่มจัดเรียง คราวนี้เราจะเรียงนะครับ จากมากไปน้อย ทั้งสามคอลัมน์เลย ปีเดือนวันนะครับ อ่า เราปรับเพียงแค่เงื่อนไขนี้นะครับ แล้วก็โอเค อ่า นี่นะครับ Excel นะครับ ก็จะทำการจัดเรียงข้อมูลนะครับให้เราได้ด้วยนะครับ อ่า ตอนนี้เราใช้สามคอลัมน์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะจัดเรียงมากกว่านี้นะครับ มากกว่าสามคอลัมน์นะครับ เราอาจจะจัดเรียงอะไรครับ ตามวันเดือนปีเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า ซึ่งในการจัดเรียงนะครับ ก็จะยึดนะครับ คอลัมน์แรกนะครับ เป็นหลักเลยนะครับ อ่า ก็จะยึดเนี่ยครับ คอลัมน์เนี่ยครับ ปีเป็นหลักนะครับ ปีเดือนวันเรียงลำดับตามกันไปนะครับ ก็หวังว่านะครับ คลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ